ตรงๆนะพี่ก็บอกว่าเอ้ยว่าไงล่ะเอาไงดีเขาก็
อ่า
เออ
ขำๆหัวเราะหัวเราะ
เออ
เอ่อตื้อแล้วชวนแล้วอะไรแล้วเขาเฉยก็คงเฉยอะเนาะ
เออ
เราทำอะไรก็ไม่ได้นะของอย่างนี้เนาะ
แล้วตอนที่เป็น
เวลามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆวันเวลา
เออ แล้วตอนที่เป็นข่าวมานี่มีคุยได้คุยกับเขาไหม
ก็คุยค่ะ
เขาเครียดหรือเขามีอะไรไหม
ก็ไม่เครียดก็ไม่เครียดก็บอกว่าแค่อยากจะตอบอะไรก็ตอบไป
เออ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 
พี่ไก่สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
พี่
ะ
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ไก่สวัสดีค่ะเชิญค่ะมาพี่ไก่
พี่ไก่ขออัปเดตเรื่องฮอตของพี่ไก่เลยแล้วกันนะคะ
อะไรนะคะ
เรื่องหัวใจ
หัวใจพี่เหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างกระชุ่มกระชวย
หัวใจ กระชุ่มกระชวยเป็นสีชมพูของตัวเองด้วยตัวเองค่ะ
อุ้ยชม
อ๋อโสดเหรอคะ
อ๋อ
อะไรนะคะเป็นโสดค่ะเพราะว่าน้องที่เกาหลีเขาเข้าค่ายไปแล้วนะคะเพราะเขาค่ายเขาจะไม่เจอกันสองปีกว่า
โสด อ๋อ เออเออ
ก็บอกกันก็งั้นก็ไม่ต้องเจอกันเลยเราแค่สองปีกว่าเนี่ย
หมายความว่าอะไรเราเป็นคนบอกตัดขาดความสัมพันธ์เหรอคะ
เราเป็นคนบอกเองเพราะว่ารอสองปีถ้ารอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือว่าตรงๆกันเนาะ
เข้าค่ายค่ายค่ายอะไร
เพราะเราไปเขาอยู่ในกรมไง
ใช่ ทางกรมไงเป็นทหาร
เอาเข้าอ๋อเรียกว่าเป็นทหาร
อยู่เกาหลีเป็นทหารเออ
เออเป็นทหาร
เอออันอันนี้คือแต่ว่าก่อนอันนี้ที่ผ่านมาคือยังคุยกันมาตลอด
ยังคุยกันค่ะก็แค่นั้นเองล่ะ
เออแล้วน้องเขาไม่ไม่
แล้ว
hurt หรืออะไรหรอ
เขาก็ไม่ hurt หรอกเขาก็ยังเด็กอยู่ไงพอเป็นทหารเขาก็รับใช้ชาติของประเทศเขาไง
อ่า
เขาก็ ก็ลืมเราแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้เจอกัน
แล้วพี่ไก่เหรอคะเรามีแบบแซดๆบ้างไหม เออเราโชว์แซ เศร้า
ไม่นะเฉยๆเพราะว่ามันไม่ได้ของจริงไง
โอ้ย strong เลย อ้าว
ๆยังไง
ถ้ามันถ้ามันรักถ้ามันจริงมันก็เราก็ต้องแซดมากกว่านี้ใช่ไหม
อ๋ออาแสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้รักเขาเลยเหรอ
มันก็รักบ้างแต่ไม่ถึงขนาดที่โอ๊ยจะเป็นจะตาย
อ๋อ
มันเฉยๆแม้ผ่านมาเยอะก็เลยชิน
เออ
เออหัวใจชินชา
ในดินชางั้นก็
ด้านชา
อีกสองปีลุ้นใหม่ได้ไหมพี่ไก่ลุ้นใหม่อีกที
ไม่รู้พี่จะอยู่ไหมเนี่ยสองปี
อะไรที่บอกอายุแปดสิบเลย
เออ
ไม่หรอกเราก็ขำๆเราก็สนุกสนุกไปเรื่อยๆอะไรความสุขอะไรของตัวเองหาได้ก็หาไป
อืม
อ่า
เพราะว่าไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นอะไร